วันนี้จะทำอะไรดี ใช่ อืม ไททันอีกแล้ว อืม อืม กลายเป็นผีหัวขาดไป โอ้ ฉันอยู่ไหน อยู่นี่นี่เอง อ๋อเอาไป ว้าว Oh my goodness ว้าว เอาละ กลับไปที่เดิมกันตอนนี้เลือด เอ้ย อ่ะอ่ะ ปิ้วไปไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้ย เออ เฮ้ยเอามาเออ เออ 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 การเรือข้าทำมาจากเหล็กนี่มันไททันพูดได้ดิ โอ้ย เฮ้ย ฮัก ฮ่าฮัก เออ โอ้ฮ่าฮ่าข้าคือไททัน ไททันอะไรนะไททันสงครามยังไงล่ะ เนี่ยโอ้ยอ้า อ้า เอาละยิมกดยิมไม่ได้ เดี๋ยวนะมัน disable collection เปล่าอ๋อ ฮี เอาละฮะ นี่เลย ใช้แบบนี้แหละ เอ่อยืดยาวก่อนยืด โอเค วันนี้แกตายแน่เจ้าเมลอนโอ้ยลืมไปต้อง disable gravity โอเค disable gravity ละ อ่าจริงก็เข้ามาสิ ฮึด เอาข้าไปไหนละนี่นะอ้า โอ้มือข้ากับปิวเหมือนกันเลย เออเอาละ ปิว อ่ะย้ายมาตรงนี้ รีบนี่นะ เออเฮ้อ เฮ้อ ดึก นี่นะอ้าเฮ้อก็ตาย แค่ตัวเย่ว้าวข้าปิวเลย เอาละ เออ เออข้าจะปิวไปไหน เอาละลงไป เอาละลงลง ลง ลงลงดิไม่ใช่ว่านั่นแหละโอ้ ว้าว เออ โอ้ ให้ด้านคอลูก ขอโทษทีครับ ข้าอยู่นี่นี่เอง ไม่ไม่ไม่ลืมไปมันก็แทงแล้ว ตาย เออ เฮ้อข้าปิว เออ เอาล่ะข้าเกิดมาแล้วเออ เมื่อกี้โหดจัดเลยใช่ เอาล่ะเคลียร์เลือด โอเคเคลียร์เสร็จแล้วโอเค เฮ้อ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  อันนั้น เออมือค่ะ นี่นะ นี่นะเอาละ อึด เออเออ นี่นะ เออ จริงๆดิ แล้วข้าจะอันนี้มาทำไม ฮึ เอาล่ะคนตายหายไปแล้ว เฮ้ ทีนี้นะเอาล่ะนะเจอนี่นะ ข่าวหลังนะ โอ้ยถ้าท่านลามโซ่กันชัดๆเออเฮ้อ เอาละนะ เอาละลบไปนี้กัน เอาละนะ ถึงเวลาแล้วล่ะ โอ้ my god โอ้ What the heck ตัวโคตรใหญ่เลย นี่มันไททันก่อกำเนิดเมลอนแน่ๆเลย What the heck โอ้โห my goodness ตายแน่วันนี้ ไม่นะ ได้ <laughs> ไม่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 โอ้ย อุ้ยแน่จริงก็เข้ามาสิแต่ข้ายังไม่กลัวหรอกนะเฮ้ยสวยแล้วนี่ไงไม่น่าเลยไม่น่าพูดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเฮ้ยโอ้ เออ โอ้ยเอาละกลับมาเป็นร่างเดิมแล้ว <sighs> เอาพัมกินนายเป็นไร พอดีฉันตายอะ